ดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องปลากัดต้นกล้ากันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาสอนวิธีการเข้ากลุ่มปลากัด สวยงามนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอน แบบคลิปแบบเต็มๆนะครับอ่ะ ขั้นแรกนะครับอ่ะขั้นตอนแรกนะครับให้เรา นะครับ หาสามขีดน่าจะมีทุกเครื่องนะครับนี่สามขีดตัวนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับลงมานะครับจะเห็นคำว่ากลุ่มนะครับกดเข้าไปนะครับอ่ะ แล้วก็นะครับกดค้นหานะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์นะครับอ่ะให้เราพิมพ์เนาะ พิมพ์ว่า กลุ่ม คนรัก นะครับ อ่าปลากัด อ่า เป็นวรรคนะครับสวยงามนะครับ นะครับกลุ่มคนรักปลากัดสวยงามแล้วก็กดค้นหานะครับกลุ่มผมจะขึ้นมาเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับ เราก็อย่าลืมนี่นะครับ กดนะครับ เข้าร่วมนะครับ อ่ะ กดปั๊บนี่นะครับดึงขึ้นมาด้านนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้มีสมาชิกอยู่สองคนนะครับใครที่ว่าอยากจะเข้ามานะครับก็ให้รีบๆเข้ามานะครับผมไม่ว่านะ อ่ะคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับมีหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ อ่าสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับค่ะอย่าลืมเข้ากลุ่มผมเยอะๆนะครับสำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ